ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิปวันนี้เป็นคลิป Talk นะครับผมนะก็วันนี้อยู่กับแอตโตคนเดียวอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้จริงๆมันควรจะมีคลิปสรุปการแข่งขันอะไรต่างๆนานาของงาน Fighter Cup ที่ผ่านมานะครับซึ่งทางแอตโตเองกับอาแปะที่ไปด้วยกันนะครับไม่ว่างจริงๆนะครับนะก็เลยไม่สามารถทำคลิปนั้นได้นะครับเนื่องจากเราติดภารกิจค่อนข้างเยอะแยะตะแปะขายถั่วกันไปหมดนะครับนะเราเลยมาทำเป็นคลิป Talk ในวันนี้นะครับซึ่งจะพูดถึง อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับนะในคลิป Talk วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆครับนะก็คือเรื่องงานแข่งนี่แหละนะครับงานแข่งใหญ่แล้วกันนะครับนะ งานแข่งใหญ่นะครับที่จัดขึ้นครั้งนี้นะครับมันจัดขึ้นในวันที่ 6นะครับ สิงหาคมนะครับ2560นะครับซึ่งงานแข่งเนี่ยมาจัดที่มักกะสันแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันที่เดิมที่ไว้จัดงานใหญ่ของทางแวนการ์ดเวอร์ชันภาษาไทยอย่างทุกครั้งอยู่แล้วนะครับนะและแอตโตเองก็จะไปเป็นประจำทุกครั้งไปนะครับผมนะด้วยคำถามมากมายที่เข้ามานะครับโดยในคลิปที่เรามีคลิปเตรียมตัวก่อนไปอะไรเงี้ยนะครับนะ ทำให้รู้สึกว่าเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างจริงจังแล้วว่า เวลาไปจริงๆเนี่ยเราควรจะไปยังไงนะครับนะหรือว่าใครไปไม่ได้ลบเราพ่อแม่ไปนะครับจะมันควรจะเป็นยังไงนะครับนะโอเค สำหรับ ส่วนตัวก่อนนะแอตโตเองนะครับในงานไปงานครั้งนี้ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้ให้ใครต้องไปส่งคือเราก็ไปเองเนาะเพราะเราก็เป็นผู้ใหญ่ในระดับนึงแล้วนะครับก็ ตื่นตี 4นะครับผมนะก็ตื่นตี 4อาบน้ำเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวก็ เตรียมตัวตั้งแต่กลางคืนเตรียมเด็กเตรียมเงินเตรียมนอนให้พอนะครับหรืออะไรต่างๆนานานะครับออกจากตื่นมาตี 4ครับผมอาบน้ำอะไรเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบตี 5นะครับตี 4:30นะครับ แล้วก็เริ่มออกจากบ้านในช่วงตี 4:40พอออกไปเสร็จปุ๊บนะครับก็จะทำการแวะนะครับร้านสะดวกซื้อหรืออะไรก็ตามนะครับเพื่อซื้อน้ำเตรียมตัวไปน้ำเป็นน้ำขวดใหญ่ขวดลิตรเลยนะครับแล้วก็ไปรออาแปะที่ นัดหมายไว้นะครับแล้วก็อาแปะก็มาแล้วก็เดินทางไปถึงแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันในเวลาตี 5เศษๆนะตีเพิ่งจะตี 5กว่าๆไม่ถึงตี 5:10ตี 5:20ด้วยซ้ำนะครับนะโดยการไปถึงนะครับซึ่งงานจริงๆเนี่ยมันจะสมัครได้เวลา 7 โมงนะครับแต่ แอตโตไปตี 5มีคนมารอตรงหน้าประตูแล้วนะครับแอตโตเองก็เลยยืนต่อมันจะมีแถวอยู่หน้าประตูเป็นแถวย่อมๆนะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าแถวที่มันเป็นกิจจะหรอกก็คือทำให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับพอเข้าไปปุ๊บนะครับประตู Airport Link จะเปิดในช่วงเวลาเกือบ6 โมงเช้านะครับนะตี 5:30 ตี 5:40 หรือ 6 โมงเช้านี่แหละนะครับเราก็เข้าไปนะครับนะอันแรกเลยสิ่งแรกเลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆที่ไปเช้านะครับไม่ต้องวิ่งแย่งกันก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ได้แข่งอยู่ดีจากจำนวนสายตาคนแข่งครั้งนี้รับประมาณ800กว่าคน ที่เห็นอยู่มันประมาณแค่100กว่าคนเองครับไม่ต้องวิ่งแย่งกันก็ได้นะครับเดี๋ยวลื่นหัวล้างข้างแตกกันจะเจ็บตัวกันซะเปล่าๆนะครับผมอันนี้แนะนำส่วนตัวเลยนะครับ อันแรกที่ไปนะครับอันที่บอกไปปุ๊บ พอเข้าไปในงานได้นะครับเราก็ต้องไปนั่งรอจนกว่าจะเขาจะเปิดรับสมัครนะครับซึ่งอาโตเองก็ได้ทำการนั่งรอนั่งอะไรเป็นที่เรียบร้อยพอเรารอเสร็จปุ๊บนะครับก็เวลาเปิดรับสมัครก็ดำเนินการสมัครไปอย่างรวดเร็วนะมีสาย A B C ต่างจังหวัดและก็สายเด็กนะครับโดยแต่ละสายจะมีจำนวนรับเกือบ200คนสายเด็กมี100เศษคนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับนะและทีนี้ น้องๆหลายๆคนจะชอบถามพี่เนี่ยผมไป6โมงไปผมไปถึงที่นั่น7โมงจะทันไหมครับผมถึงที่นั่น8โมงจะสมัครได้ไหมเพราะมันบอกว่าเปิดสมัคร7โมงอันนี้อาโตะต้องบอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้เปิด8โมงเขาไม่ได้เปิดรับสมัคร7โมงเป๊ะ แล้วก็ให้สมัครนะคือถ้าเขาเห็นคนเยอะมากเขาก็เปิดรับสมัครมาตั้งแต่6โมง6โมงปลายๆจะเกือบ7โมงเลยนะครับซึ่งโอเคแหละมันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่มาสายแต่มันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่เขายอมมาเช้าเหมือนกันนะครับนะเขาเลยเปิดให้สมัครก่อนพอเปิดให้สมัครก่อนเสร็จปุ๊บนะครับก็สมัครอะไรเรียบร้อยนะครับมีพี่คนนึงที่รู้จักกันนะครับก็เดินเขาก็เดินมาแอตโตก็เห็นเขาไม่มีป้ายหมายเลขผู้เข้าแข่งขันก็เลยไปถามครับพี่ครับไม่ได้แข่งหรอครับเขาบอกไม่ได้แข่งครับสมัครไม่ทัน มากี่โมงครับเขาบอกว่าเขามาถึงงาน 7:15 และเขาเข้าแถว 7:20 คือเต็มแล้ว ก็เท่ากับว่า งานสมัครแข่งถ้ารวมจากเวลาที่เขากำหนด รวมกับ การที่เขามาเนี่ยแค่20นาที800คนเต็มแล้วนะครับแค่20นาทีเท่านั้นสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ถามมาว่า กี่โมงถึงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็คือต้องถึงตั้งแต่นู่นเลยแต่เช้าเลยถ้าถึง7โมงแทบไม่มีโอกาสได้แข่งนะครับนะครับก็ อันนี้ แอตโตไม่รู้นะว่าบางคนจะบ้านใกล้บ้านไกลเพราะบางคนถ้าเขาอยากมาจริงบ้านเขาไกลเขาก็ค่อนข้างมาหาพักโรงแรมบางคนมาจากต่างจังหวัดนี่ค้างโรงแรมกันเลยนะครับมาเตรียมตัวอะไรก่อนก็ว่าไปนะครับผมโอเคแล้วทีเนี้ยเราก็ทำการดูนะครับโดยงานเนี้ย มันก็จะมีการซื้อของนะครับหลายๆคนมาเพื่อจะซื้อของเดียวพวกสินค้า P-Release GPT04 GCMB01 อะไรต่างๆนานาหรือสินค้าถูกๆที่นำมาลดราคาในงานพร้อมกับโปรโมชั่นที่ซื้อครบเท่าไหร่และสามารถแลกได้นะครับก็จะมีคนมาต่อแถวกันตั้งแต่เช้าซึ่งในงานครั้งนี้จริงๆของ Pre-release จะมีแจกบัตรแต่รู้สึกว่าได้ที่ได้ฟังมาคือคิวบัตรมันล่มนะครับมันเนื่องจากการสื่อสารไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆนานาก็ว่าไปนะครับนะแต่ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็แก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีพอสมควรในระดับตรงนั้นนะครับทีนี้พอคิวบัตรมันล่มปุ๊บ มันก็ มีคนได้กับไม่ได้เพราะว่าสินค้ามันค่อนข้างมีจำกัดมากนะครับนะ ก็ สินค้าก็ค่อนข้างเข้าแถวยาวสำหรับน้องๆที่ถามว่าพี่ผมไปซื้อของเร็วได้ไหมน้องก็ต้องไปตี 5เหมือนกันนะครับแล้วนั่งรอถึงประมาณ8 สัก 9 โมงนะเพื่อเดินไปแต่สำหรับส่วนตัวแอตโตแนะนำถ้าไม่ได้ซื้อของ pre-release หรืออยากแค่ซื้อแค่100ถึง200 บาทนะครับหรือซื้อของที่มันไม่ได้หายากจนเกินไปมันค่อนข้างมีเยอะเนี่ย ไม่ต้องไปต่อแถวแข่งกับเขาอะครับนะมันเหนื่อยนะครับให้ไปสักบ่ายๆอะไรเงี้ยซึ่งไปตรงนั้นก็โอเคนะครับทีนี้เราก็ ทำให้เวลามันผ่านไปโดยที่นั่งซ้อมอะไรกับอาแปะไปเรื่อยๆแล้วก็หาข้าวกงข้าวกินนะครับไอ้ช่วงเวลาระหว่างเราสมัครเสร็จเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อสินค้าหรืออะไรมันจะมีเวลาในการกินข้าวอยู่นะครับแอตโตเองก็แนะนำให้กินข้าวให้หมดเลยเพราะว่า มันจะหิวมากนะครับ1หิวมาก2ง่วงนอนมากนะครับการไปแข่งครั้งนี้นะครับแอตโตเองก็ใช้เป็นนี่นะครับจริง Royal Paladin นะครับซึ่ง จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้เราติ๊ก clan ก่อนขนาดนั้นนะครับก่อนไปแข่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้คิดไว้ว่าจะเอาอะไรแข่งนะครับซึ่งอาแปะเขาคิดไว้แล้วว่าอยากใช้นี่ Mega Colony นี่คือกล่องของอาแปะนะครับแต่ใส่กล่องเกียร์นะครับกล่องมันเยอะเหลือนะครับแต่แอตโตเองไปใส่กล่องใส่เอาติ๊กไปเป็น Royal Paladin ก็เลยต้องลง Royal Paladin ไปก็ได้ตามที่เราติ๊กไปเนาะ การแข่งขันก็ดำเนินต่อไปครับซึ่งเอาจริงๆในช่วงหลังมาเนี่ยดีขึ้นคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจในการต่อแถวนะครับไม่ค่อยข้างแย่งคิวเบียดเสียดเบียดคิวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะแต่ก็ ในงานเนี่ยระหว่างที่รอก่อนแข่งเนี่ยก็ในบางจุดก็ยังเห็นปัญหาเดิมๆเดี๋ยวเรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็อาจจะทิ้งไว้เป็นที่เป็นทางนะครับแล้วก็ มากับผู้ปกครองบางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เคยมาอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับแต่งานเนี้ยมันค่อนข้างอยู่ยาวนะแข่งแวนเสร็จจริงๆก็นู่นเกือบบ่ายโมงบ่ายสองนะครับนะก็จะกลับมาตั้งแต่ตี 5กลับบ่ายสองอย่างเงี้ยนะครับนะ อ่ะ ซึ่งการแข่งขันก็ดำเนินไปนะครับพวกแอตโตเองอะไรก็ตกรอบไม่ได้เข้ารอบแหละนะชนะ2แพ้1ก็ตกรอบตามระเบียบเนาะ ทีนี้ พอเราออกมาปุ๊บนะครับนะในช่วงปลายงานเนี่ยนะครับที่แอตโตเองบอกว่าเนี่ย เป็นช่วงที่สมควรซื้อของคือใช่ครับเป็นช่วงที่สมควรซื้อของมากคนมันน้อยมาก นะครับนะแล้วก็มันจะมีพวกมินิเกมถ้ามินิเกมเล่นช่วงแรกไม่ทันไปเล่นตอนเย็นเลยนะครับเพราะคนมันจะน้อยลงมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งมินิเกมรอบหลังมานี่นะครับการคนเปิดฟาร์มของนะครับนะโดยการที่เขาให้ เขาเรียกว่าไงดีเขาให้ตัวบัตรที่ต้องเล่นมินิเกมสำหรับผู้คนทั่วไปเนี่ย ไม่ได้เป็นบัตรเป็นการซื้อนะครับเหมือนเล่นเกมตามงานวัดนะครับนะมินิเกมก็จะมี3เกมมียิงตุ๊กตาถ้ายิงตกก็ได้2ใบยิงไม่ตกได้ใบนึงมีปลากระป๋องปลาตกหมดได้2ใบปลาไม่ตกได้ใบนึงมีบิงโก ชนะได้4ใบแพ้ได้2ใบอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็เป็นเกมง่ายๆนะครับในการเล่นนะครับแต่ใครอยากได้ครบ4ใบอย่างเงี้ยก็สมมุติไปกับเพื่อน2คนนะครับเหมือนแอดตกไปกับ8 2คนอย่างเงี้ยได้คน2ใบก็ออกอีกคนละ50บาทเหมือนเล่นเกมแล้วก็หารกันหรือเฉลี่ยกันอะไรก็ว่าไปนะครับนะก็ถือว่าแฟร์ดีครับไม่มีใครเอาไปทำการเก็งกำไรอะไรได้มากนักเพราะว่าของมันมีแค่นั้นแหละนะครับนะตัวงานในครั้งนี้นะครับถามว่า สนุกไหมก็สนุกดีครับในระดับ Fight Cup เพราะว่าถ้าเป็น Big Fest งานมันจะใหญ่กว่านี้สเกลงานมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้เยอะแต่ทีเนี้ยพอ Fight Cup ปุ๊บก็จะค่อนข้าง drop ลงมานะครับซึ่งในงานเองก็จะมีการ์ดใหม่ๆหรืออะไรแปลกๆหรือสินค้าถูกๆมาจำหน่ายแน่นอนแหละนะครับนะแล้วก็จะมีการ์ด promo การ์ดพิเศษต่างๆให้แลกเฉพาะภายในงานแข่งใหญ่นะครับนะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดนะครับอยาก ก็พูดถึงเป็นภาพรวมของงานแข่งใหญ่คืองาน Fight Cup แล้วกันนะครับนะงานนี้ก็ มันจะมีจัดขึ้นอีกซึ่งเป็นงานใหญ่แต่คงไม่ได้ชื่อเป็นงาน Fight Cup แล้วจะเป็น ไม่แน่ใจเป็น บูชิ Fest หรือ Big Fest เนี่ยมันจะสลับกันอยู่2อันเนี่ยนะครับในช่วงอีกประมาณ 1-2 เดือนที่จะถึงข้างหน้านี้นะครับโดย ก็น่าจะจัดที่เดิมแหละมักกะสันนะครับใครตอนน้องๆที่อยากไปเนี่ย มันจะอยู่ในเกือบๆช่วงปิดเทอมพอดีถ้ามันไม่ได้รบกวนผู้ปกครองจนเกินไปอันนี้พี่ย้ำทุกคลิปนะถ้ามันไม่รบกวนผู้ปกครองจนเกินไปคุยกับพ่อแม่ให้ดีก่อนว่ามันมาแล้วมันอยู่ยังไงอยู่ถึงกี่โมงอะไรอย่างนี้นะครับก็พามาหรือถ้ามาเองได้มานะครับมาเองได้เนี่ยจะสบายคนอื่นมากเลยเพราะว่าเขาจะ ค่อนข้าง ไม่ต้องสนใจใครละเรามาเองเรากลับเองได้นะครับสำหรับคนน้องๆที่โตกันหน่อยนะครับนะก็คือเป็นงานที่ดีแต่การไปต้องบอกก่อนมักกะสันไปค่อนข้างยากระดับหนึ่ง หนึ่งเลยรถเมล์ผ่านน้อยมากนะครับสองไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับซึ่งไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันเปิดช้านั้นพาเราสายได้นะครับสามมีรถส่วนตัวสบายนะครับถ้าไม่มีรถส่วนตัวนี้ก็ลำบากนิดนึงที่จอดรถมีนะครับแต่เรื่องของอาหารการกินอะไรก็เหมือนเดิมครับค่อนข้างแพงนิดนึงในระดับที่เรียกง่ายๆก็คืองานเทศกาลเลยทำให้ของมันแพงนะครับนะโอเค นะครับในภาครวมงานถือว่าดีพนักงานแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีจัดระเบียบดีการดำเนินงานก็ถือว่าเร็วนะครับนะก็ไปสนุกนะครับไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับงานก็จบตามเวลาที่เขากำหนดคือช่วงประมาณ5 ถึง 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้การแข่งขันทั้งหมดก็ยุติลงนะครับแล้วก็ได้ผู้ชิงชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยก็รูปแบบงานที่น้องๆเห็นเขาก็มีลงรูปอะไรทางไทยแวนการ์ดครับของเขาเนาะนะครับนะก็มาสรุปให้ฟังกันง่ายๆนะครับนะก็ เหมือนเดิม นะครับย้ำครั้งสุดท้ายใครที่อยากไปถ้าไม่รบกวนเกินไปก็ นะครับนะก็อยากให้ไปดูสักหนึ่งครั้ง ในหนึ่งครั้งสำหรับคนเล่นการ์ดนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับพี่ก็ไม่แนะนำให้จะไปลบเล้าให้มาจนได้นะครับนะเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการมาของแต่ละคนมันสูง นะครับคือถ้าสมมติน้องอยู่ต่างจังหวัดอยากมาเนี่ยต้องมานอนโรงแรมเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการพักโรงแรมมันสูงพอสมควรอยู่แล้วนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป talk วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ตัวแอดคนอื่นก็ยังไม่ว่างนะครับแล้วก็ตัวแอดตัวเองก็ เพิ่งเสร็จภารกิจต่างๆนะครับเลยมาคุยกันเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับฝากเพจและช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะผมจะมีคลิปของทาง Talk เนี่ยของทาง TRAP Channel เราเนี่ยนะครับหรือ Vanguard Fight Thailand เนี่ยให้ดูอีกทุกวันศุกร์เลยนะครับเราจะมีปัญหาอะไรเรามาคุยกันนะผมนะสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าของพวกเราครับผมสวัสดีครับ